นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห ดูดิ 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ออะไร ไอ้พวกนี้คือใคร ฮะ ฮะ ช่างครับ คือวันนี้มันมีอัปเดตใหม่ <coughs> ก็เลยเข้ามาดูซะหน่อย โอ้ย ทำไมตัวเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้อาซึนะใส่หูฟังอ่ะ อย่างเท่อ่ะ <coughs> ดูดิเนี่ย คิริโตะเนี่ย โอ้ทำไมผมมันเฟี้ยวจังวะ ไอ้นี่มันก็เหมือนกันเลย แต่ว่ามันผมมันกลับไปอีกด้านหนึ่งอะ โอ้โห ทำไมเป็นงี้วะ เฮ้ย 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 มีแต่คนโหดๆ เออว่ะ ไปโค่นนั่นดีกว่า ไปโค่นเอลชาโด ดูหน้าดิ เสียงอาจจะเปลี่ยนเพราะว่าแบบ มันเป็นไข้ ผลการฝึกฝนยอดเยี่ยม เผชิญหน้าภัยเอลเงาพวกเรามีสิทธิ์ชนะ ทุกคนสู้ๆ แน่ใจนะเว้ย แน่ใจนะว่ามีสิทธิ์ชนะ
ก็ปล่อยไว้ไม่ได้
รู้ว่ามันปล่อยไว้ไม่ได้ ใครปล่อยไว้อะ ขอโค่นให้ได้วันนี้แหละ ทุกคนหนีไป อ้อ ได้การแล้ว อีกแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โห โห ตาโคตรใกล้เลยครั้งเนี่ย เย้ โหดร้ายหนีไปได้เร็วมากผู้ก่อตั้งทั้งหมดนี้เจ้าเป็นคนทำ ไม่ต้องพูดแบบนั้น ตอนนี้จิตใจข้าสับสนไปหมด เจ้าไม่เข้าใจข้าเหรอ ข้ายังสงสัยว่าเป็นพันธมิตรกับเจ้าถูกต้องแล้วใช่ไหม กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ โอ้โห ดูดิครับ ท่านผู้ชม รอดอยู่3ตัวค่ะ ปังตายอ่ะ เนี่ยสู้หลายรอบและตายหลายรอบ มาใส่เนื่องจากร่างทดสอบและร่างก๊อปปี้ความสามารถแข็งแกร่งมาก พวกเราทำการเสริมแกร่งฝึกอบรมถึงจะชัดเจนแต่ไม่มีการทดสอบทำลายล้างให้เขาหนีไปแล้ว พวกเรากำหนดแผนทำลายล้างต่อวันนั้น หัวล้านเหรอเนี่ยโอ้โห อย่างกับไมเคิลแจ็คสันหน้าที่ค่ายก่อนของหน้าที่เจ้าจำได้ว่าคือระเบิดขนาดใหญ่ไหม อันนั้นเป็นระเบิดที่ดีหรือเปล่า คล้ายๆอันนั้นไม่มากแต่เหมือน <coughs> พูดไม่ได้ขยับไม่ได้ข้าคิดว่าจะซ่อมมันให้ดีแล้วระเบิดเอวเงา ความคิดดีข้าจะไปจัดวางรูปทับ หัวหน้าทีมก่อนจะเตรียมพร้อมเจ้าต้องรักษาความลับก่อน ข้าอยากให้ทุกคนประหลาดใจ เอาล่ะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โห แล้วเกมนี้มันกลายเป็นชื่อว่า Sword Avenger เอ้ย ทุย กลายเป็น Sword of Fantasy แล้วนะครับผม ขอให้แจ้งให้ทราบด้วย สวัสดีครับ